วันนี้ FC พามากินร้านอาหารสังทองลาบเป็ดวันนี้ FC จากทางขอนแก่นนะครับ ร้านเขามีส้มตำมีอะไรรสเด็ดด้วยที่เนี่ยนะครับผมใครที่มาไม่เป็นเลยสี่แยกไฟแดงอำเภอยางตลาดใช่ไหมคุณพ่อ
ครับผมใช่ครับ
ก็
สี่แยกยางตลาดเลี้ยวขวามาทาง ถนนขอนแก่นโพนทองครับผม
ใช่ <laughs> นะครับเราก็จะเจอเลยอยู่ฝั่งซ้ายมือติดถนนนั่นแหละถ้าจะไปทางโพนทองทางอำนาจเจริญน่ะ นะครับผม เออ ถ้าออกมาจากทางขอนแก่นถึงสี่แยกไฟแดงอำเภอยางตลาดไม่ต้องเลี้ยวไหนนะตรงออกมาเลยอย่างเดียว นะครับผม เนี่ย เออนี่นะครับ FC จากทางกระนวนมาเล่นด้วยก็มาเลี้ยงลาบเป็ดครับวันนี้ นะครับ อืม เนี่ยมาดูแม่ค้าทอดเป็ดกันนะครับ โอ้
บันท้าย
ทอดเป็ดเขาทอดแล้วพันเป็ดอย่างก่อนครับพี่
หั่นจิ้มน้ำจิ้มเลยค่ะ
โอ้บอกโอ้ฟ้ามันเป็ดอย่างขึ้นอย่างเนี้ยนะแต่ครับ
เป็ดเป็ดบาร์เบอรี่
โอ้บอกโอ้เป็ดบาร์บอรี่อืม แสดงว่ามีลาบเป็ดต้องมีต้มเป็ดน้ำครับอยู่นี่
มีลาบมีต้มมีทอด
อะไรนะต้มเป็ดน้ำหลอด ต้มต้มเป็ดลาบเป็ดแค่นั้นแหละครับครับผมครับผมอืม โอ้ขอบคุณหลายพี่ ครับผม <laughs> อะไรครับ ครับได้ได้ได้ครับ โอ้พ่อค้าก็ตำส้มตำเองวันนี้บริษัทพนักงานยากก็นี่
แซ่บครับแซ่บ
โอ้ตะกี้เห็น จ้างพนักงานอยู่แม่นบ่ครับ
จ้างอยู่ครับเพราะนี้มัน มันจะ หลังจากปีใหม่มันก็จะเงียบๆจังหน่อย
อ๋อครับครับอ๋อ
รออีกสักพักหนึ่ง
ครับผมใช่ อืม ส้มตำส้มตำรสเด็ด
ครับผม
อืม
โอ้
ครับ ครับ
คุณ
โอ้วันนั้นที <laughs> มันสิไหววะล่ะครับ
ที่ไหวบ่เราที่
ผมว่าสิว่าไหวกินหลายๆนี่ ก็ละมื้อนี่ ก็ FC ส่วนไปกินข้าว <laughs> อ๋อใส่กับปูน้ำตอนนี้ ตำใส่กับปู อืม
โอเคครับ
ครับ ครับครับแป๊บหนึ่งนะครับนี่นะครับสวัสดีครับผมนี่แหละครับ ทาง FC ทางอำเภอกระนวนเขตจังหวัดขอนแก่นครับ ดีใจมากๆเลยมันขอขอบคุณเพิ่นมาพามากินลาบเป็ดมื้อนี้มาเลี้ยงลาบเป็ดครับโอ้ย ครับขอบคุณหลายๆครับดีใจมากๆมื้อนี้ต้องมาให้ได้ย่านมันผิดหวังเพราะว่าเพิ่นมาไกล <laughs> ใครดูว่าพอผมอยู่เฮียนพอดี ถ้าเมื่อใดสิบ่มีคนอยู่บ่มีคนมาปานใดก็เซ็งนะครับออกไปเล่นข้างนอก <laughs> ครับ มื้อนี้อยู่เฮียนถ่าต้อนรับ FC มื้อนี้ ครับเป็นมากันสี่คนครับที่ขึ้นรถตู้มานะครับผม
มันนี่ มันนี่ FC มาหาจากรอบหรอ
อ่าเมื่อเช้านี่คนหนึ่งแล้วคนสองคนแล้วครับ ขี่รถกระบะมา ผ่านไปสองสองสองคันแล้ว เนี่ยคันที่สามครับเนี่ย ขี่รถตู้มาเนี่ย นะครับเนี่ยครับร้านอาหารสังท่องลาบเป็ดครับสุดท้ายอยากมาใส่บริการมาซื้อกินกันมาได้ครับ นะครับบรรยากาศหน้าร้านอยู่ประมาณนี้แหละครับ บรรยากาศหน้าร้านประมาณนี้ครับ บรรยากาศหน้าร้านติดถนนครับผม นะครับ <laughs> ติดถนน แต่ทางสิไปโพนทองเลยเพื่อยังตลาดโอ้ยอยู่ในเพื่อตลาดละ ผ่านสี่แยกไฟแดงเพื่อยังตลาดมาทางสิไปโพนทองครับเนี่ย ตรงมาเลยครับนี่ทางไปอำเภอโพนทองครับเนี่ยแถว ทางไป ทางจังหวัดอำนาจเจริญครับ อ่า ไปเขียนป้ายเลยติดถนนฝั่งซ้ายมือ นะครับสังทองลาบเป็ดนะครับผม
ในอันมือนี้ต้องถาม
ครับผม
FC คนถามมือนี้มือนี้มือดี ในอันมักเด็กตัวไหน
ผมว่าสิเป็นหกสี่มากกว่าครับ
หกสี่ตัวเดียวป่ะสามตัวไหม
งั้นครับหกสี่หกห้าแล้วก็ อ่าหกสองครับแค่นั้นแหละครับ
หกสี่หกห้าหกสองนะครับ
ครับผม
ในอันไห่ครับ
แต่ว่าจังนั้นสี่นะครับถ้ามันถือมากแล้วคุ้มนะครับกับผู้ใดบ่ซื้อก็ก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าก็ท้าไว้ซื้อหรอวะ
ครับบอกบอกไหมเนี่ยตัวไหนเนี่ย
หกสี่หกห้าหกสองครับ
เออในอันมักหกนะครับวันนี้
ครับผม
หกสี่หกห้าหกสอง
ครับเมื่อนี้บ่ครับเรียกออก
แม่นครับวันนี้เลขออก
เรียกออก
สิบเจ็ด วันนี้ออกสิบเจ็ด
อ๋อ ครับ อืมครับผม
มาเที่ยวย่างตลาดมาได้อัน
ครับ ครับผมครับ เอ่อนี่ก็เป็นต้มเป็ดนะครับผม ต้มเป็ดต้มเป็ดนะครับผม นะครับ สั่งไว้ ได้กินแล้วต้มเป็ดมื้อนี้โดนๆที่ กินเท่านึงครับต้มเป็ดลาบเป็ดเอาเลยครับ
ครับผมเนี่ย
เออครับผมเอาเลยครับ
ไม่ไรครับผม
ฮะ
ขอขอคำคมบอกกุ้งเสียรถก่อน
บอกกุ้งเสียโรด ชอบกินกุ้ง ต้องกล้าซื้อแต่ถ้ารักซื้อจริงต้องบ่เสียโรด
นี่
เออ
สุดยอดเลยไอ้
ครับขอบคุณครับขอบขอบขอบคุณหลายๆ
ให้ลูกไอ้
อ่าครับเอาเลยเอาเลย
ไอ้อวดอวดลูกกันลูกลูก FC เลยลูกลูกลูก FC เลยนี่
เอาเลยเอาเอาเลยเอาเลย เอาเลยครับ
ลูก FC ได้นี่
เอาเลย
เดี๋ยว
อ่าครับเอาเลยครับ
เดี๋ยวเด้อ ครับผม
อ่าเอาเลยเอาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งสองเดี๋ยวพอจะพอนะ โอ้คนเดียวน้ำ
อ๋อเราอยากเอาน้ำหมาเอา
อ๋ออ่า FC เนาะ
อืม
ครับผมขอบคุณนะครับเปีย
ครับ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 
ครับ บ้านไก่ที่เที่ยงเลย
ฮะพี่
อาการไม่ไหว
ไปอยู่บ้านน้องขวาเลยนะโจอยู่บ้านน้องพี่นะ
อ๋อ โหนั่นขวาสิโหที่ โหนั่นขวา นั่นขวาเอ้ยโอ้
พี่น้องเจ้ามีวะ
ฮะ
มีพี่น้องบ่อยู่บ้านน้องขวา
บ้านบ้านโน้นขวาป่ะ
เออบ้านน้องขวาเรายุ่งอยู่ไหม
โอ้ยผมผมมีไอ้มีญาติพี่น้องพี่น้องเอ้ยไอ้ลุงล้วนแหละครับผม
บ่
ลุงล้วนลุงล้วน
อ๋อลูกวันอ๋อ
ลุงล้วนครับ
ขายรถบ่
งานครับไอ้เป็ดแหละครับ
อ๋อ เออเออเออ
ครับงานครับ
พี่น้องกันพี่น้องกันตัวนี้
ครับครับผมครับครับ
ก็อยากกันตัวนี้ห้อง
งานบ่
เออ
ครับโอ้เราก็
พ่อจะรอหรือไหม
เราก็เป็นลุงผมเนาะมันก็ไม่ได้ ทางพี่น้องกันเมียผมนี่แหละ
บ่
ไม่ได้เมีย
เออเขาพ่อจะหน้าตาดีสำหรับ
โอ้บ่
อืม
งานบ่ครับโอ้อย่าว่าดีครับ
ไปกินข้าวกันเนี่ยเราขออนุญาตเด้อเด้อ
ครับครับครับขอขออนุญาตนะพี่
ขอคำคมว่าคุณจริงหน่อย
อืม ครับ
เอายัง
ครับผมครับครับ ครับเป็ดตัวลาเป็ด
แซ่บนะครับ
ครับ โอ้เจ๋วเจ๋ว
เดี๋ยวบ่
ครับไปกินลาบเป็ดโดนๆกินนิดนึง
แล้วเขา
ดีใจเอ้ย
ไว้เขาเขาเหนียวเขาเจ้า
ผมเอาเขาเหนียวก็ได้ครับ
ครับผม เย่
ลาบ ทอดเป็ด เวลาเป็นหั่นนี่ อ่ารับประทานมากๆเลยครับทอดเป็ดเพิ่นนี่ คุณนะ ไม่ใช่ธรรมดานะเนี่ย คุณนะว้าว
ของอร่อยยางตลาดครับนี่
ของอร่อยย่างตลาดเลยนะจ๊ะ อย่าลืมนะ ทอดเป็ดมากินกันได้ร้านสังทองลาบเป็ดในอำเภอยางตลาดถ้าอยากรู้รสชาติมันนะนะ อันนี้ผมก็ยังไม่เคยกินทอดเป็ดอยู่ที่นี่ที
ต้องลองต้องลอง
อ๋อ
หน้า
อืม
หน้าเนี่ย ขายหน้าน้อย มันก็น้อยแล้วน้ำ
วันอันนี้คือ
นี่
อันนี้มาซอยนี่มา
น้อยแล้วน้ำ
มาใส่เนื้อละคนเลย
อันนี้จะเป็นลาบเป็ดนะจ๊ะ อืมมาเถอะ
ฮะ กินประจำกันใช่ไหม เดี๋ยวเรื่องหา
พิเศษเลย
ก็ได้กินยัง
ล้นจานเลย
โอ้
ล้นจานล้นจาน
เออ ให้พิเศษ
อ่า
อัน เดี๋ยวเดี๋ยวขอเก็บเงินนี่เดี๋ยวผมอย่างนี้อย่างนี้
นี่ไปถ่ายโต๊ะครับบัดนี้เสิร์ฟไปนะครับเป็นเสิร์ฟไป อีกก็มาตอนเที่ยงพอดีเลย
ยังยังก็บอกย้าย จิ้ม จิ้มแจ่ว จิ้มแจ่ว
เรื่องกินของกับนายอัน
ร่วมร่วมจานเดียวกันเลย
นายอันนี้ที่ว่ารีวิวอาหารนะครับ
อืม
นะของผมพิเศษจริงๆหรอก เงินบ่
นายอันก็กินดูมันไม่รีวิว
เรื่องเงินเท่าไหร่ เดี๋ยวถูก เงินบ่ เงินเท่าไหร่บ่
งานน่ะมันสี่จุดสี่จุดเก้าจุดสองเหรียญสี่เหรียญแบบ
ต้องด้วย
ต้องถึงร้อยครับ เขาสูงมาก เหรียญหันผมได้ สามพันหนึ่ง
เออ
สามพันสามพันบาท
ฮะ หลาย
ครับ อืมดีครับ รสชาติว่าหวาน ครับมาหวานเฉียบครับ เป็นรสชาติแบบที่ยังห่ออบ ผงชูรสกับเกลือเนี่ย <laughs> ประมาณนี้
นายอันคือว่างมากินข้าวนำ ช่วงนี้นายอัน
ครับ
รับ FC อย่างเดียวเลย
อืม เป็ด
พักยังมัน โอ้โหนะ
ลาบเป็ดนะจ๊ะ แซ่บอยู่ครับร้านเพิ่นเฮ็ด รสชาติแซ่บอยู่ ใช่ ต้มเป็ดก็ใช้ได้ครับต้มเป็ด ครับ ก็ต้มเป็ดเพิ่นนะครับต้มเป็ดก็แซ่บลาบเป็ดก็แซ่บ เลยมาบ่เปลี่ยนนี่โทรมาเลยครับตามเบอร์โทรเพิ่นนะครับ ลาบเป็ดเพิ่น ร้านลาบเป็ดร้าน สังทองลาบเป็ดยางตลาด เรื่องไหนรสชาติครับ
แซ่บแซ่บครับแซ่บ
ต้องหาต้มเป็ด กระดูกผมมักผมมักกินกระดูกด้วยครับ
มาพี่อันมา
ลาบเป็ดต้มเป็ด
ก็เด็ดมาก
มักกินกระดูก กระดูกเป็ด
ผมไม่ได้เห็นไม่แซ่บเลยนะแม่
แม่นครับ กินกระดูกครับ
ถ้าเป็นยางตลาดได้พี่ นายอันแนะนำเลย
ครับ เป็นผักหน้าเลยครับอืม
ยังไงบ้าง ไม่ได้กินอย่างเลย โอ้ตอบปีกเป็นปีกเลย
โปรตีนค่ะ
ผมยังติดไหม
ยอดมากๆเลย
เดี๋ยวเดี๋ยววันหน้าจะมารับนายอัน
ตำหุ้งถึงมาตำหุ้ง
ไปกินข้าวกับสไตล์กู
นะครับ
ตำหุ้งนะครับ
อ้าวสวัสดีเฮียโฟส เฮียโฟสมี มัน มักในอันนี้ติดตาม
โอ้ครับ เป็นก็ไปกดหาพ่อช่องผมได้
โอ้ยน่าดังไปเลยเนาะ
บอกว่ามันเราไปเห็นช่องปลอมมา คนเฮ็ดช่องปลอมไปแพร่กระจายคลิปผมบ่
คนไม่หาไม่ได้เนี่ย
ช่องปลอมไปแพร่กระจายคลิปผมมั้งครับ คนก็เลยรู้จักผมหลายมาขอถ่ายรูป
อืม
มันเป็นจังซี่นะครับ
เออ
ช่องคนเฮ็ดช่องปลอมมันมานะครับ
นายนั้นปริมากับนายนั้น
คนเฮ็ดช่องปลอมมันมามันไปแพร่กระจายคลิปผม
หูหูตัวของตอนนี้ว่าดังครับแล้ว
ผม หูบางช่วงไอ้
ปีไก่
ประมาณสักหลังๆผมมาถ่ายกันนะเขาบอกแจ็คแปปโฮนะ
อืมยังหูตัวว่าความดังแห้งสิ
นั่นครับ
ต้องเขาต้องหน่อย
เดี๋ยวรอเพิ่มไหมคะ
ครับเอาเพิ่มครับ
จ้า
จะไปโห่กวนตีนปะ
เอา
กวนปะ
หนึ่งสองนะ
เลือกสองกันเลยครับ
มันต้อง บอกเขาเป็นไหน
อืมแล้วมันมันเอามากวนมากเลย
ตอนจุดกระโปงได้เตรียมอะไรบ้าง
อืม ก็เดี๋ยวว่าจุดกระโปงเนี่ยผมก็ไปล้มในกระท่อมนี่คือ
เออมันยังไม่เฮ็ดใส่จิเนี่ย
งั้นครับ
ไม่เฮ็ดโดยบ่บอก
งั้นมาบอกว่าจุดกระโปงเนี่ย
เออ
ไม่ได้ผมก็ไปนอนที่ผานี่
ก็เลยไปนอนซื่อๆติ
งั้นครับ
บ่บอกเลยติว่าเนี่ยสิจุกระโปงใส่
บ่บอกเลย
อันไหนเยอะบาทคลิปน่ะ
สี่พันครับ
นี่บ้าน คลิปเดียว
นั่นครับ
อืม ไหนไหนอยู่วะ คุณว่า
แต่ว่า คนมาบอกตั้งหลายหลายครับว่า ผมไปถ่ายน้ำแกน
อ่า
ผมไม่ชอบถ่าย
โอ้ว่าว่าเนี่ย
จะไปถ่ายก็ผม
เออ
ก็ ถึงมาหูตัว
บุ๊กวิ่งบุ๊กวิ่งคนมาได้
ข้างร้อยเอ็ดครับ
อืม มันแจกเกิดก็ไม่อันนี้เลยดิ
ถ้า เอายอดวิวผมนี่แหละไป
อืม
ก็ ต้องว่า เราก็จะดังด้วยนะเราก็ไทย
เลยดังเลย
ก็ดังนกก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวดู มาแล้วผมก็ตื่นข้าว
มาดูวะมาได้ดู
ตะกี้มาดูก็เดี๋ยวนี้เราก็ อยู่ไปตามฟันเราแล้วก็
ไม่ของนะครับ
ตำป้าร้านไหนเสียบไหมอ่ะ กินที่เที่ย
ประมาณว่า ร้าน ในหมู่บ้านผมครับ
อืม
ประมาณนี้ครับ
ซื้อกินตลาดนัดดิ
อ่าประมาณนั้นนะครับ
ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเนี่ยผมผมเจอก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
เดี๋ยวเนี่ยนี่ผมบอกเลย ผมขวางตลาดได้ครับ
มันก็
แซ่บครับนั่นครับ
อยู่อยู่อยู่ทางไหนเห็นไปเลย
เลี้ยวไปรัสเซียไฟแดงเลี้ยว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 ซ้ายครับ
อยู่ใส่ไปทางสารคาม
บ่ครับบ่เลี้ยวซ้ายครับ
โอ้ที่แยกขันห้องมาตะบุญ
งั้นครับเลี้ยวซ้ายเลยครับ
อยู่ใส่ไปทางกาฬสินธุ์
นี่เสียไฟแดงยังตลาดเลยเขาเลี้ยวซ้ายเลยครับตรงไปเลย
อืม
อืม
เนี่ยเปื่อยได้ปะ
ตั้งไหนเลยครับนี่ นี่ต้นกระบาลพร้อมนะครับนี่
อืม
พี่อยากเกี่ยวรุ่นเดี๋ยว มารถผมพาไปกิน
เอาไปครับ
ร้านเดพี่มา <laughs> ย่างตลาดผมจักทุกร้าน
อืม
ผมรีวิวหมดแล้วร้านผมก็รีวิวแล้วเนี่ยนี่ร้านนี่แหละผมรีวิวจะตอนแรกผมเฮ็ดช่องเลย
อืม
ครับผม ผมว่าร้านใดผมบ่จัก ร้านใดพี่บ่จักถามผม ผมทายทายมาหมดทุกร้านนะ <laughs> เก็บทุกร้านเลย
แปดร้อยลาบเป็ดจ่าย ขอคำคมกลัวเมียไหม
เอาตัวเนี้ยกินไรบ่ได้ตัว มันเสียบตัวเนี้ยเลย
ตรงนี้แล้วเนี่ย
แน่นเคยสมัยบ่
เคยกันครับ แต่ผม
เรากินแล้ว ตรงนี้ได้อันดื่มป่ะ เราดื่มหรอ ลองมั่งอยู่ ยิ้มแน่ ยิ้มทั้งอีก จะไว้เบื้องว่าปากว่ะ
มามื้อนี้มากินของนายอัน ลาบเป็ด
แจงมาครับมาครับผู้ชม
มาต้ม
ลาบเป็ด ทอดเป็ดต้มเป็ดมา ร้านอาหารสังสังท่องครับ
ก็
มื้อนี้ ต้องขอบใจขอบคุณมันหลายๆมันมาเลี้ยงมัน มาเลี้ยงเขา
เอาขวดไง
เรียกส่วนมากินร้านนี้ เป็นส่วนมากครับ
ลาบเป็ดตำบักหุ่ง แซ่บนายอันว่า
รสรสมากๆแซ่บมากๆครับ หลายอย่าง ทอดเป็ดอืม ทอดเป็ด